พระสมเด็จวัดระฆัง ฝากกรุวัดบางขุนพรหม หรือพระสองคลอง มีลักษณะอย่างไร ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ พระเครื่องน่ารู้กับ A Amulet Online วันนี้ขอนำท่านมาพูดคุยเกี่ยวกับพระสองคลองนะครับ ซึ่ง เป็นพระ สมเด็จ วัดระฆัง ที่ฝากกรุบางขุนพรหมนะครับ ใน กระบวนการสร้างพระสมเด็จนะครับที่ มีการสืบทราบกัน มีประวัติแน่ชัดแล้วเนี่ยนะครับที่ ท่านสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีนะครับท่านได้ สร้างไว้นะครับก็มี สมเด็จวัดเกศชัยโยนะครับแล้วก็ พระสมเด็จวัดระฆัง แล้วก็พระสมเด็จบางขุนพรหมนะครับซึ่ง มีข้อมูลที่ สอดคล้องต่อเนื่องกันนะครับ วัดเกศชัยโยเนี่ยนะครับ เป็นพระสมเด็จที่ สร้าง ก่อนนะครับรองลงมาก็เป็น วัดระฆังแล้วก็ บางขุนพรหมนะครับ ซึ่ง การที่จะมีประวัติเชื่อมโยงกันได้ทั้งสามวัดเนี่ยนะครับสิ่งหนึ่งที่ ชัดเจนมากก็คือเรื่องของพระ ฝากกรุนะครับซึ่ง ก็คือนำพระจาก วัดระฆังนะครับพระ จากวัดเกศชัยโยนะครับมาฝากกรุบางขุนพรหม ซึ่งเมื่อมีการเปิดกรุเป็นทางการในปี สองพันห้าร้อย เนี่ย ก็จะมีการพบพระนะครับ ทั้ง สามรุ่นนะครับก็คือ วัดเกศชัยโยนะครับ วัดระฆัง แล้วก็ บางขุนพรหมนะครับ อยู่ใน กรุเดียวกันนะครับ การที่ เราจะเห็นสมเด็จ พระสมเด็จได้นั้นเนี่ยนะครับ ก็ มีอยู่สองวิธีนะครับในอดีต อย่างแรกเลยก็คือก่อนที่จะมีการ เปิดกรุนะครับก็จะมีการ ลักลอบ ที่เขาเรียกว่าตกพระนะครับก็คือใช้ ก้อนดินเหนียวนะครับ ที่เหนียวเหนียวเนี่ยนะครับ ผูกกับเชือก แล้วก็หย่อนลงไปในกรุนะครับที่ มีรูรั่วรอยชำรุดนะครับ แล้วก็ติดพระขึ้นมา ซึ่งอาจจะก็ไม่ได้จำนวนมากนะครับแต่ก็ ตกพระอยู่เรื่อยๆนะครับพระชุดนี้ ถ้าเป็นบางขุนพรหมนะครับก็เรียกว่ากุเก่า นะครับชุดที่ ถูกตกขึ้นมาก่อนนะครับ หลังจากนั้นปีพ.ศ. สองพันห้าร้อย นะครับก็มีการ เปิดกรุอย่างเป็นทางการนะครับ ซึ่งก็เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมที่เราเห็น นะครับ ที่มีคราบกรุหนาๆหน่อยนะครับในปัจจุบัน ครับ แต่ใน ทีนี้นะครับสิ่งสำคัญก็คือว่าการสืบทอดพระพุทธศาสนาเนี่ยนะครับตั้งแต่ ในยุคอดีตมาแล้วนะครับเราจะเห็นว่า มีการ พบพระพิมพ์นะครับ ตั้งแต่สมัย ลพบุรีนะครับอยู่ในกรุของอยุธยานะครับ เช่นปกพระงั่ว นะครับนี่ก็ นั่นก็เป็นรูปแบบหนึ่งของพระฝากกุที่ ข้ามยุคข้ามสมัยนะครับ เดี๋ยวเรามาลงรายละเอียดกันเกี่ยวกับพระ สองคลองนะครับซึ่ง จะให้ท่านชมโดยละเอียดต่อไป เชิญครับ ครับพระองค์ที่ท่านกำลังชมเนี่ยนะครับเป็นพระ สมเด็จวัดระฆังฝากกรุบางขุนพรหม ท่านจะเห็นชัดเจนเลยนะครับว่า มีคราบกรุนะครับติดแน่นอยู่กับองค์พระนะครับ เนี่ยบริเวณ พระเกศนะครับตรงมุมนี้นะครับชัดเจน นอกนั้นก็จะมีหลุดล่อนออกไปบ้างนะครับแล้วก็ มีแทรกอยู่ตาม ซอกลึกต่างๆนะครับจนถึงฐานเลยนะครับ อันนี้คือ ลักษณะ นะครับของคราบกรุ ซึ่งถ้าเราดูผิวเผินเนี่ย ก็เป็นบางขุนพรหมนะครับถ้าดูคราบกรุเป็นหลัก แต่สำหรับองค์นี้นะครับ สิ่งที่เราต้อง อาดูเพิ่มเติมก็คือ เป็นพระสมเด็จ วัดระฆังพิมพ์ใหญ่ ท่านลองสังเกตนะครับว่า ตั้งแต่เส้นซุ้มนะครับซึ่งเป็นลักษณะเส้นซุ้มผ่าหวายนะครับแล้วก็ องค์พระนะครับพระประธานเนี่ยที่มี พุทธลักษณะที่ งดงามนะครับชัดเจนเนี่ยนะครับ ท่านจะเห็นมี ฐานรองผ้าทิพย์อยู่ด้วยนะครับซึ่ง ไม่มีนะครับในพระ สมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่นะครับ องค์นี้เนี่ยเป็นลักษณะของ พระสมเด็จวัดระฆังเลยนะครับซึ่งพอเราดูพิมพ์พระปุ๊บเนี่ย ทำให้เรารู้ว่าพระองค์นี้นะครับ เป็นพระสองคลองก็คือพระสมเด็จ วัดระฆังฝากกรุบางขุนพรหม ครับเดี๋ยวเรามาดู ด้านหลังกันนะครับ นี่คือด้านหลังนะครับถ่ายในแสงธรรมชาติ นะครับเนี่ยท่านจะเห็นนะครับ เม็ดดำเม็ดแดงนะครับ เนื้อพระที่ยุบย่นนะครับ เป็นธรรมชาติเนี่ยชัดเจน แล้วก็มี คราบกรุนะครับที่เกาะติดแน่น อยู่กับเนื้อพระนะครับแต่ก็เป็นลักษณะ กรุบางๆซึ่งองค์นี้ก็น่าจะเป็นพระ กรุเก่านะครับ องค์นี้สมบูรณ์นะครับไม่มีหักซ่อม เนี่ยนะครับ ภาพโดยรวม ลองดูมิติด้านข้างนะครับเราจะเห็น ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับลักษณะของการ แกะพิมพ์พระเนี่ยงดงามชัดเจนมากนะครับ เนี่ยครับ มีการไล่มิตินะครับที่ชัดเจน นะครับ ฐานสิงห์นะครับฐาน ด้านล่างใหญ่ตันนะครับ นะครับเป็นลักษณะของ สมเด็จวัดระฆังเลยนะครับ องค์นี้ได้มาก็เลี่ยมเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็จะ เป็นพระที่ อยู่ในลักษณะเดิมๆนะครับ คราบกรุเนี่ยจะเห็นว่ามีการหลุดล่อนออกเป็นชั้นๆนะครับถ้าเราเทียบกับ พระกรุ นะครับ อ่าอย่างกำแพงเพชรเนี่ยถ้าลักษณะเนื้อหลุดล่อนอย่างนี้ก็แท้เลยนะครับ นะครับ เนี่ยนะครับ เป็นลักษณะการหลุดล่อนที่เป็นธรรมชาติ อันนี้ก็ด้านหนึ่งเดี๋ยวดูอีกด้านหนึ่งนะครับ นี่เป็นมิติด้านข้างอีกด้านหนึ่งนะครับจะเห็นว่า เอ่อ เส้น ซุ้มนะครับ เส้นสายนะครับในพิมพ์องค์พระเนี่ยงดงามชัดเจนแล้วก็มีสเต็ปที่ ชัดเจนมิติชัดเจนนะครับ เนี่ยฐานผ้าทิพย์นะครับเห็นเป็นชั้นๆรองอยู่นะครับ เนี่ยนะครับชัดเจนมาก ขาสิงห์นะครับฐานขาสิงห์ แล้วก็ฐานด้านล่างตันนะครับ คราบกุที่ ติดแน่นอยู่กับ ซอกลึกนะครับ นี่เป็นมิติด้านข้างของ พระสมเด็จองค์นี้นะครับ ท่านก็ได้ เห็นนะครับข้อมูลโดยรวมแล้วนะครับได้ทราบข้อมูลโดยรวมแล้ว เพราะฉะนั้นนะครับพระที่เรามีอยู่เนี่ย บางครั้งนะครับเราจะต้องศึกษาให้ดีนะครับว่าเป็น พระอะไรกันแน่นะครับอาจจะมีการ ดูผิดก็ได้นะครับ อย่างเช่นองค์นี้นะครับถ้าดูคาบกรุอย่างเดียวก็เป็น บางขุนพรหมนะครับ ซึ่ง พอไปดูพิมพ์พระนะครับพิมพ์ใหญ่บางขุนพรหมก็ไม่มีพิมพ์นี้อีกนะครับเพราะฉะนั้นเราต้อง ศึกษาเพิ่มเติมครับนี่คือตัวอย่างพระสองคลอง นะครับแล้วองค์นี้เป็น องค์ที่ สวยมากนะครับก็ถือเป็น ข้อมูลที่นำมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับ ท่าน ชอบหรือไม่อย่างไรก็ ติชมไว้ด้านล่างได้เลยครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ